สวัสดีค่ะ วันนี้ภาพกับเสียงอาจจะไม่ตรงกันนิดนึงนะคะ ในภาพเนี่ยเราพาไปเที่ยวที่เมืองกอเทนเบิร์กที่สวีเดนกันค่ะ แต่ว่าเรื่องที่จะคุยวันนี้คือ เวลาฝรั่งพูดหนีห่าวกับเรา มันคือเหยียดจริงไหม บอกตามตรงเลยว่าตอนที่อยู่ที่สวีเดนเนี่ยเราไม่เคยเจอนะคะ กับการที่เขาจะมาเหยียดเราหรือพูดจาแบบนี้นะ แต่ว่าเรามีประสบการณ์ตอนที่เราเรียนอยู่ที่อังกฤษนะคะ เราได้ทำงานพาร์ทไทม์เนาะ ตอนนั้นทำงานอยู่ที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งนะคะ เราขอไม่เหมารวมเป็นประเทศเนาะ เป็นผู้ชายคนหนึ่งมาจากประเทศทางตะวันออกกลางนะคะ เขาเดินเข้ามาสั่งอาหารสั่งอยู่หลายนาทีเลย แล้วเขาก็เหมือนเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา เราก็เลยย้ำเมนูเขาเป็นภาษาอังกฤษไปเนาะ เขาก็ตอบเรามาว่าวันหลังอ่ะฉันจะสั่งเป็นภาษาจีนนะ เธอจะได้เข้าใจง่ายๆ อันเนี้ยคือเรามองว่ามันไม่โอเคนะ เราเองก็เลยตอบเขาไปด้วยสีหน้าเรียบเฉยว่าแบบ เออเราไม่ใช่คนจีนเราฟังภาษาจีนไม่รู้เรื่อง ครั้งหน้าคุณลองสั่งภาษาไทยสิ เขาก็ดูท่าทางไม่พอใจเดินแบบหงุดหงิดออกไปจากร้านเลย เราก็เลยเข้าใจว่าเอออันนี้มันคือการเหยียดของเขานี่เองนะคะ ก็ส่วนตัวเรามองว่าถ้าเขาจะมาประเทศไทยแล้วพูดหนีห่าวอะแล้วหัวเราะต่อมันก็คือไม่ควรนะคะ